ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับ
มีไฟ
ไดโนเสาร์ แล้วก็ไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่ง ด้วย Elephants.
โอ้นี่มันไดโนเสาร์นี่นะ โอ้
A dog.
อันดับ สีแดง
เย้ dog ของเราทำไมเป็นวงกลมแบบนี้ โอ้ยเดินช้าต้วมเตี้ยมที่สุดเลย
นี่ก็เต่าเลยทุกคน
โอ้ยไดโนเสาร์อะไรเนี่ย
นี่ไดโนเสาร์ ฝูงไดโนเสาร์ มาจาก ป่า
โอ้โหเดินช้าทุกตัวเลย
1,200 โอ้สีสันสวยงามดูแข่งดูกันเป็นขบวนเลยนะทุกคนอ่ะ นี่ เป็นฝูงเลยใครจะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวปล่อยพร้อมกันทุกคน ใครจะมาถึงเส้นชัยก่อนอันนี้คือเส้นชัย
นี่มาดูเจ้า
อ้าว วันที่เอาเลยนี่ใครมาถึงตรงนี้ก่อนเป็นผู้ชนะนะครับมาแล้วทุกคน
elephant โอ้ elephant มาเจอกับ
โอ้ เย้
นี่ช้างน้อยมันแล้ว
มาเลย นี่ใครมาถึงเส้นนี้ก่อนเป็นผู้ชนะครับ ไปนี่เจ้า อูฐของเราแซงมาแล้ว โอ้ตัวนี้ไม่ไปไหนเลย
โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์
ไอ้เจ้าช้างก็ไม่มา
กดแชร์
เฮ้
กด Subscribe ด้วยนะคะ
เจ้าอูฐจะชนะแล้ว
บ๊ายบาย